ปวดเยี่ยวเหรอ ปวดเยี่ยวใช่ไหม ห้ามฝอยมีอะไรลูก บอกมาเร็วๆจะเปิดประตูให้ไหม อ๋อจะหนูจะไปฉี่เหรอ ไปข้างล่างเหรอลูก ใช่ไหม จะไปเยี่ยวใช่ไหม เอาบอกมาก่อน เปิดประตูไหม ไม่พูดไม่พูดก็ไม่ต้องเปิด หืมอะไรนะ จะไปไหน ปวดเยี่ยวบ่ปวดฉี่บ่ ปวดฉี่มาก ปวดขี้หรือปวดฉี่เอาจริงถ้าปวดขี้พูดดังๆอ๋อปวดขี้โอเค มาเร็ว อืมปวดขี้